จ้าง Agency ยิงแอดแต่เหมือนกับจ้างทิ้งเลยอะถ้าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะวิดีโอนี้ทำมาเพื่อคุณเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงตัวสินค้ากันค่ะ ถ้าคุณขายสินค้าที่เป็นสินค้าเกี่ยวกับความงาม อาหารเสริม สกินแคร์ เครื่องสำอางต่างๆนะคะ รวมถึงครีมด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าตรงนี้การตลาดออนไลน์อย่างเดียวเอาไม่อยู่จ้า Facebook Ad อย่างเดียวเอาไม่อยู่เลย และการที่คุณไปจ้าง Agency ก็แทบจะไม่ช่วยอะไรเลยค่ะ เราพูดถึงการแค่ให้สินค้าของเรานะขายได้นะคะ ต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย มากกว่าแค่การที่คุณผลิตสินค้าออกมา แล้วก็ยิงแอดขายค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะบีมได้มีวิดีโอที่ได้อัดไว้เรียบร้อยแล้วเป็นวิดีโอที่เคยไลฟ์นะคะ พูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เจ้าของแบรนด์สกินแคร์เจ้าของแบรนด์ความงามต้องมีต้องเตรียมและเรื่องของการตลาดที่คุณต้องทำเพื่อให้แบรนด์ของคุณขายได้ เดี๋ยวบีมจะแนบลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้ค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ความงามค่ะ ซึ่งบีมเชื่อว่าถ้าคุณดูวิดีโอนี้อยู่คุณก็อาจจะเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเริ่มต้น ยังไม่ได้เป็นแบรนด์ที่เป็นกระแสหรือแบรนด์ปังนะคะ บีมจะบอกว่าให้คุณเริ่มจากการที่เรียนรู้เองทำเอง ปฏิบัติเอง เจ็บเอง แล้วก็ปังด้วยตัวเองก่อนค่ะ แล้วค่อยไปจ้าง Agency ใน step ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เรามาดูกันที่เหตุผลนะคะ ว่าทำไมเราถึงจ้าง Agency ในการยิงแอดค่ะ เหตุผลข้อแรกเลยส่วนมากก็จะบอกว่าก็เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอ่ะ เราทำไม่เป็นอ่ะ การที่คุณบอกว่าคุณไม่รู้เรื่อง คุณทำไม่เป็น ตรงนี้มันไม่ใช่ข้ออ้างค่ะ มันไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอที่คุณจะไปจ้างใครยิงแอดให้คุณค่ะ บอกได้เลยว่าการที่คุณไม่รู้แล้วคุณไปจ้างเขา คุณจะเจ็บหนักกว่าการที่คุณไปทำการตลาดด้วยตัวเองค่ะ แล้วการที่คุณไปจ้าง Agency โดยการที่คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ บอกได้เลยนะว่าลึกๆแล้วอ่ะ Agency เหล่านั้นจะคิดว่าหวานหมูเลยจ้า เหตุผลข้อที่ 2 ค่ะ ที่คนส่วนมากจ้าง Agency ในการยิงแอดในการทำการตลาดออนไลน์ให้ เพราะเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่มีเวลาว่ะเวลาของพี่มันสำคัญมากเลยนะ พี่เอาเวลาเนี้ยไปหาลูกค้าไปขยายธุรกิจไปพัฒนาธุรกิจเพิ่มเติมดีกว่า แล้วให้คนที่ถนัดผู้เชี่ยวชาญหรือว่าฝ่ายการตลาดออนไลน์ ฝ่ายการตลาดน้องๆที่เขาเป็นรุ่นใหม่มาทำให้พี่มันจะดีกว่า ถ้าเหตุผลของคุณคือเวลาของคุณเนี่ยมีค่าในการหาเงินมากกว่าที่มาลงปฏิบัติเองนะคะ ตรงนี้ยังพอฟังได้ แต่คุณต้องตอบให้ได้ว่าที่คุณไปจ้างเขาหรือที่คุณให้คนอื่นทำเนี่ยค่ะ คุณรู้หน้าที่ตรงนี้ดีขนาดไหน ดีจนคุณบอกน้องได้หรือเปล่าว่าต้องทำแบบนี้ 1 2 3 4 แล้วถ้าเขาเอาผลงานที่เขาทำแล้วมารายงานให้คุณฟัง คุณสามารถคิดวิเคราะห์จาก Data ต่อได้ไหมว่า เขาต้องทำต่อไปในทิศทางไหน ไม่ใช่โยนงานนี้ให้คนอื่นทำไม่ใช่โยนงานนี้ให้ Agency หรือให้ฝ่าย marketing ทำแล้วคุณไม่รู้อะไรเลย เพราะถ้าคุณทำแบบนั้น เขาก็จะทำแบบขอผ่านไปวันๆ ก็นายสั่งให้ยิง ad เราก็ยิง ad แล้ว แล้วยังไงต่อวัดผลอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นค่ะ จ้างได้ค่ะ ให้คนอื่นทำได้ค่ะ แต่คุณต้องสามารถอ่าน Data คิดวิเคราะห์ต่อไปให้ถูกด้วยว่าเขาต้องทำยังไงต่อ แล้วถ้ามันเกิดปัญหานะคะ คุณก็ต้องมีวิธีแก้ที่จะบอกน้องต่อ หรือจะบอก Agency ต่อว่า ถ้าวิธีนี้ไม่ work ลองทำวิธีนี้สิ คราวนี้เรามาพูดถึงข้อควรระวังค่ะ ในการจ้าง Agency ในการยิง ad หรือว่าจ้างคนอื่นคนนอกในการยิง ad ค่ะ ข้อแรกค่ะ คือเราต้องคุยกันที่ผลลัพธ์ค่ะ ผลลัพธ์ก็คือต้นทุนของค่า ad นะคะ versus ยอดขายกำไรที่เราสามารถทำได้จากการยิง ad ในแต่ละครั้งค่ะ หลาย ๆ ครั้งที่บิมไปฟังนักเรียนที่เขาไปจ้าง Agency มาค่ะ แล้วเขาก็จะบอกว่า Agency เนี่ยเขา commit ที่ยอด impression ยอดการเข้าถึงยอดการมีส่วนร่วม แต่เขาไม่ได้ commit ยอดขาย ซึ่งตรงเนี้ยเข้าใจได้เพราะว่ายอดขายมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Agency แต่อย่างเดียวค่ะ แต่จะบอกว่าการที่เราไปจ้าง Agency แล้วเราได้แค่ยอด impression ยอดการมีส่วนร่วมมา อย่างเงี้ยคุณยิง ad เองดีกว่าค่ะ สิ่งที่เราจะเอามาพูดกับ Agency จริง ๆ แล้ว ก็คือ bottom line ค่ะ bottom line ว่าไม่ว่าคุณทำอะไรไป ต้องดูว่ายอดขายที่คุณได้ มาจากการทำการตลาดแคมเปญนี้ คือเท่าไหร่เติบโตมากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่มีลูกค้าเห็นกี่คน มีคนมามีส่วนร่วมกับโพสต์ของคุณกี่คน ข้อที่ 2 ค่ะ คือคุณต้องเลือก Agency ที่มีการวัดผลการ monitor ad บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ไม่ใช่ว่ายิง ad ต้นเดือนแล้วปล่อยมัน run จนถึงปลายเดือนค่อยมาวัดผล ไอเนี้ยช้าไปค่ะ ดีที่สุดนะคะก็คือต้องมีการวัดผลรายวันค่ะ ถามตัวคุณเองเลยถ้าวันนี้คุณต้องเสียค่า ad วันละ100วันละพัน คุณจะปล่อยให้ ad มันวิ่งไปตลอดทั้งเดือน แล้วค่อยมาวัดผลไหม ไม่สิ มันเงินฉันอะที่ฉันลงไป อาทิตย์ละครั้งยังน้อยไปด้วยซ้ำค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณสามารถเลือก Agency ที่เขามีการ monitor ad มีการรายงาน ad แล้วปรับปรุง ad ให้คุณได้แบบรายวันเลย คือถ้าวันนี้มันเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แล้วเขาสามารถยิง ad ใหม่ทำคอนเทนต์ใหม่ปรับ ad ใหม่ให้คุณได้อย่างเงี้ยจะ perfect มากเลยค่ะ และข้อที่ 3 ค่ะ ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ Agency นะคะ ซึ่งมินก็เข้าใจว่าบางทีมันก็เป็นความลับในธุรกิจของเขานะคะ แต่ถ้าคุณสามารถเลือก Agency ที่เข้ามายิง ad ใน Business ของคุณได้ มันจะดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าคุณจะเห็นค่าหลังบ้านทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเห็นยอดเงินที่เขาใช้จ่ายจริง ๆ รวมถึงคุณจะได้เห็นวิธีการที่เขายิง ad ด้วย แล้วถ้าคุณรู้เรื่องของการยิง ad เองด้วย คุณจะได้มอนิเตอร์เข้าไปได้ว่าเนี่ยที่เขายิงอยู่ถูกหรือผิดหรือควรปรับปรุงทางด้านไหนบ้าง Agency ส่วนมากค่ะ เขาก็จะไปยิง ad ใน business ของเขาเอง คือเราจะไม่เห็นค่ะว่าเขายิงแคมเปญอะไรใช้เงินเท่าไหร่นะคะ จนกว่าเขาจะรายงาน ad มาให้เรานี่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ Agency จริงๆเลยค่ะ บาง Agency ก็ comfortable เนาะที่จะมายิง ad ในบัญชีลูกค้าให้ลูกค้าเห็นไปเลยว่าทำอะไรอยู่นะคะ อันนี้บีมมองว่าก็ค่อนข้างจะ win-win นะคะ แต่บาง Agency เขาก็จะมองว่าเอ้ยไม่ได้นี่เป็นความลับของธุรกิจเขาตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเราเองด้วยค่ะว่าโอเคไหมที่เขาจะไปยิง ad ใน business ของเขา หรือว่าเราต้องการ Agency ที่มาดูแลใน business ของเรา แล้วก็ให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยกันด้วยค่ะ ถ้าคุณดูมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยยังไงจ้างยิงอ่ะมันก็อาจจะดีกว่านะ ก็อยากจะให้คุณเตรียมสิ่งเหล่านี้ให้พร้อมค่ะ ก่อนที่เราจะไปจ้างเขายิง ad ค่ะ ข้อแรกค่ะ ข้อมูลในเพจของคุณต้องพร้อมค่ะ เพราะเมื่อคุณยิง ad ออกไปแล้ว ลูกค้าส่วนมากจะเข้ามาเผือกในเพจคุณต่อค่ะ แล้วถ้าเขาเลื่อนไป 2-3 ปื๊ดแล้วมันจบนะคะ ลูกค้าก็จะออกไปทันทีค่ะ แต่ถ้าเขาได้เลื่อนหลาย ๆ ปื๊ดอ่านเท่าไหร่ก็อ่านไม่จบนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นตัวจริงที่เขาเชื่อถือและสามารถซื้อของจากคุณได้ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เตรียมวิธีการปิดการขายไว้เลยค่ะ หลาย ๆ ครั้งนะคะที่ยิง ad ไปแล้ว แต่ว่าเรื่องการปิดการขายไม่พร้อมค่ะทำให้เราไม่สามารถปิดการขายได้และเสียลูกค้าไปในที่สุดนะคะ ดังนั้นคุณต้องมีภาพ มีวิดีโอ มีคอนเทนต์ มีแคปชั่น มีวิธีการปิดการขายให้พร้อมค่ะ แล้วถ้าคุณไปเจอลูกค้าแบบขอคิดดูก่อนนะคะ คุณก็ต้องมีวิธีว่าทำยังไงให้ลูกค้าคนนั้นนะคะ ไม่ได้หายออกไปจากวงโคจรของคุณนะคะ แต่ยังสามารถกลับมาซื้อสินค้าของคุณได้ค่ะ โดยตรงนี้นะคะบีมีวิดีโอเรื่องการปิดการขายให้คุณสามารถไปดูต่อหลังจากวิดีโอนี้ เดี๋ยวบีมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ สุดท้ายนี้สินค้าของเราแบรนด์ของเราโรงงานของเรา มันก็เป็นเหมือนลูกของเราค่ะ เขาจะโตมาเป็นคนดีหรือเปล่า มันอยู่ที่เราค่ะ ถ้าพื้นฐานการเลี้ยงดูลูกคนนี้นะคะ มาดี แล้วเราส่งเขาไปเรียนพิเศษเพิ่มเติม เหมือนกับการที่เรารู้เรื่องของการตลาดออนไลน์ รู้เรื่องธุรกิจของเราดีแล้ว และไปจ้างผู้เชี่ยวชาญจ้าง Agency ทำลูกของเราคนนี้ก็จะไปได้ยิ่งไกลกว่าเดิม แต่ถ้าเราคลอดลูกคนนี้ออกมานะคะ แล้วไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่มีเวลาให้เขาเลย โยนให้คนนู้นเลี้ยงทีคนนี้เลี้ยงทีนะคะ ไม่ว่าเราจะโยนไปให้กี่คนเลี้ยงนะคะ ลูกของเราก็จะโตมาไม่ได้ดีค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ให้บีมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ